เป็นคู่ที่ใช้คำว่าหวานกันได้เปลืองมากๆจริงๆค่ะสำหรับสองหนุ่มสุดฮอตซีพฤกษ์และนุนิวชวรินทร์
ออกงานคู่กันทีไรทำเอาแฟนๆสำลักความหวานไม่ไหว ล่าสุดค่ะกับงานอีเวนต์คู่กันในวันที่ สิบแปด เมษายนที่ผ่านมา ก็จัดเต็มความน่ารักให้แฟนๆไม่หยุดค่ะก็พาไปเก็บตกสองโมเมนต์น่ารักของทั้งคู่กัน
คลิปนี้
บอกเลยว่าดูไปเขินไปฟินไม่ไหวจริงๆค่ะ
ที่รัก
ที่รัก ที่รักที่รักไง
ถูกเผาไก่ย่างถูกเผา มันสนุกไหม เสียบตูด
ซ้ายเสียบตูดขวา ร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริง
อีกทีอีกที
ย่างถูกเผาย่างถูกเผามันจะโดนไม้เสียบมันจะโดนไม้เสียบเสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวาร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆ
ยังไงอ่ะของคุณนะ
ผมก็ตกไงเหรอ
อ่าสามสองหนึ่งไป โอ้โห กระตุกเป็นจังหวะเอ้ย
โอ้
นี่ แถวบ้านผมไม่เล่นกระตุก
ไม่เอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่ด้วยเหรอ
หนึ่งสองสามไอ้
ได้มันต้องมีเพลงขึ้นด้วย
มันต้องมีเพลงขึ้นด้วย
ไม่มีเพลงวันนี้มาทีมกีฬา
โหเอง
อ่าเดี๋ยวดูร้องเดี๋ยวร้องเดี๋ยวดูร้องเพลงเองถูกไหมเอาใหม่เอาใหม่นะ หนึ่งสองสาม
กองไม่ต้องตีนะกองมันต้องตี
อ่ารอบนี้ไม่ต้องตีเดี๋ยวคุณสนุกเอง
กระตุกไง
คุณกระตุกนะหนึ่งสองสาม มาเป็นน้ำจิ้มมาเป็น
เขาไทยอินเพลงเหรอ
เออเขาไทยเพลง โอ้โห เป็นยังไง
โอ้ยเลือกไม่ถูกเลยอยู่ทีมใครดีเนี่ย
เลือกไม่ได้ก็ไม่ต้องเลือก
นี่ค่ะ
เลือกไม่ได้ก็มาอยู่ทีมเฮีย ต้องเลือกทีมเฮีย
อ๋อนี่ทีมเฮียเนาะ
เพราะทีมหนูแพ้แน่นอน
นี่แหละ
จบ
เอาแล้วหนูอยู่ทีมเฮียเหรอ
ไม่อยู่ไหนทั้งนั้นแหละ
เออจบ
กลับบ้าน
อยู่ทีมโซนโซนจ้า
งั้นขออยู่ทีมเอฟคาแล้ว
จบ
เอ้าก็เขาบอกว่าเล่นน้ำอย่าเล่นตัว ผมก็เลยโดน ตัวหนูเล่นเข้าไง
อ่า จากแคปชั่นเหมือนคุณจะยอมแพ้เขายังไงไม่รู้นะ
ก็ไม่น่าจะ น่า ก็น่าจะชนะครับ
ก็ได้ โอ้โหหัวหน้ามั่นใจขนาดนี้ลูกทีมจะขนาดไหนเนี่ยนะแสดงว่าวันนี้คุณมั่นใจว่าชนะได้
ต้องมั่นมั่นใจไว้ก่อน ชนะได้พี่
เออเห็นไหมลูกทีมก็รู้สึกสบายใจไปด้วย เอาละครับขอเสียงปรบมือได้ครับ ขอเชิญ
บอลลุกขึ้นมาแจว
อ้าวแจวมาแจวจ้ำจึกน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจวแจวมาแจวจ้ำจึกน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจว
แจวเรือจะไปซื้อหมอนแจวเรือจะไปซื้อหมอน
มือถือลูกบอล
ลุกขึ้นมาแจว
อ้าวประมาณนี้
ประมาณนี้ประมาณนี้
ขึ้นสะพาน ลง
สะพาน
กระตุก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 
รถตุ๊กตุ๊ก
บรรทุกถ่านขึ้นสะพานลงสะพานกระตุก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 
ต่อต่อต่อไปดิไปดิ
รถ
พอแล้ว หนึ่งสองสาม
รถตุ๊กตุ๊กบรรทุกถ่านขึ้นสะพานลงสะพานกระตุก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 
โอเค ปรบมือยังไง และยากจริงๆนะวิ่งสี่คูณร้อยอย่างเงี้ยมีวิ่งเปรี้ยววิ่งผัดวิ่งเลยหมดเลย
คือฟุตบอลน่ะก็ไม่ใช่ฟุตบอลเฉยๆอเมริกันฟุตบอล
เออ
มีชื่อประเทศมาด้วย
แต่เมื่อกี้หนูอเมริกันฟุตบอลคุณอวดโชว์หน่อยคุณรับแล้วอวดหน่อย
ลูกหน้าเดี๋ยวหนู
ต่อไปรับแล้วอวดหน่อยสามสองหนึ่งไป เอ้ยเอ้ย ให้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 อันนี้ให้อันนี้ให้อ้าวอวด นี่เป็นไงสองแล้วดิเห็นไหมครับ
ครับฝากเพลงก่อนเลย ครับ <laughs> ก็ ใครดู trailer ข้ามฟ้าเคียงเธอยังฮะเป็นยังไงบ้างสนุกไหม อลังการ ยิ่งใหญ่ บอกเลยว่าของจริงสนุกกว่านี้แน่นอน ก็สำหรับใครที่เดินผ่านมาไม่ต้องผ่านไปนะฮะฝากด้วยนะครับผม trailer ข้ามฟ้าเคียงเธอนะฮะที่ Mandee Channel นะครับผมซึ่งเป็นผลงานฟอร์มยักษ์จากเราทั้งสองคนแล้วก็ทางค่ายด้วยนะครับผมลงทุนเยอะมาก แล้วก็นักแสดงก็เล่นสุดตัวมาก รับรองว่าสนุกแน่นอนนะฮะวันที่ สาม พฤษภาคมทางช่องวัน สามสิบเอ็ด นะครับผมแล้วก็ทาง ไอ ซี อี ย้อนหลังนะครับผมทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ตอนสามทุ่มครึ่งนะครับผมแล้วก็ย้อนหลังตอน ไอ ซี อี ประมาณสี่ทุ่มครึ่งนะครับผมบอกเลยตอนนี้ทีมงานหลังบ้านเครียดมากเพราะว่าทางช่องวันมีเวลาแค่ชั่วโมงเดียว
โอ้โห
บอกเลยว่า ทาง ไอ ชี อี ต้องดูด้วย เพราะว่ามันจะมีครบรสมากกว่านี้แน่นอนนะครับ มันจะเป็นเวอร์ชัน uncut นะครับผมไงก็ฝากน้องคณินด้วยนะฮะ ท่านชาย
ใช่แล้วจ้า
อยากดูมากๆ
อยากดู
ใครไปดู อี พี หนึ่งวันที่ ยี่สิบหก บ้างฮะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ไปกันหมดเลยนะ
ฝากด้วยฝากด้วยฮะ คอมเมนต์เยอะแชร์เยอะไลค์เยอะ เพราะว่าตื่นเต้นมากคิดถึงการแสดงแบบกับหนูมาก ๆ อย่างที่บอกทาง X นะครับเพราะว่าเราสองคนตั้งใจทำมากในเรื่องนี้
เออ
ก็เหลืออีกไม่กี่คิว ซึ่งไม่ก็เยอะอยู่เนาะหนู
ก็
มันเหลือเนาะ
ก็เยอะนิดนึง
ก็ถ้าเปรียบเทียบแบบ ห้าสิบกว่าคิวมันก็น่าจะแบบอีก สิบเปอร์เซ็นต์อะ
อ่ะ
ประมาณนั้น
อืม
สิบบวกบวกๆอยู่ก็เยอะอยู่
<laughs> ครับผมข้ามฟ้านั่นเองเนาะรอติดตามได้
นี่ให้หนูฝากด้วยครับฝาก
โอเค ก็เดี๋ยว ยี่สิบหก นี้เราก็จะเข้าวังด้วยกันก่อนเนาะคร่าวๆ แล้วเดี๋ยวไปเข้าจริง ก้าวเข้าจริงวันที่หนึ่ง ใช่ตื่นเออสาม
สาม
อ่ะเอาตี
<laughs> สามพฤษภา
อีพีอี พี หนึ่ง
ปีหนึ่ง
<laughs> วันที่สามพฤษภานะครับ นั่นแหละรอดูด้วยนะ ตื่นเต้นมากเลย
รอดู costume ทุกคนนะฮะ
โอ้โห
ประเทศในมันดีอย่างเป็นทางการ
ตัวมาให้เต็มเลย
เข้าวังนะเข้าวังนะอ่ะและแน่นอนผลงานเพลง
หนูก็ฟ้าอ่า
เพลงข้ามฟ้าก่อนละกัน
ไม่ใช
เอายัง่อ่ะ
ยังไม่มาเลย อันนั้นก็รอด้วยนะ เดือนปลายเดือนนี้แหละครับ แต่ว่าตอนนี้ฟังเพลงจนนิรันดร์ไปก่อน เพิ่งปล่อยไปสองวันแล้ว ใช่ ฝากไปปั่นวิวกันด้วยนะ เพราะไหมอ่ะ ชอบไหมอ่ะครับ ร้องเป็นยัง
จากนี้ไปจนนิรันดร์เธอจะยังรักฉันใช่ไหม อยากขอแค่ได้มีเธอเป็นคนเดียวของหัวใจตลอดไป คงไม่นานเกินไปกับรักเรา ความรักที่เป็นนิรันดร์จะเป็นของฉันได้ไหม กี่ฤดูที่พ้นไปให้เป็นเธอเหมือนเก่าตลอดไป จะขอคำว่ารักฝากไว้ให้เธอคนเดียว
ปรบมือเก่งมาก ทำมาแล้วนี่
เออเจ๋ง
ทำมาแล้วแต่ว่ายัง
ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ